เรียนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรมทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยครับเรื่องที่2ได้รับแจ้งจากท่านยุวพรทิติพิทยานายกเทศมนตรีตำบลอุดมธรรมว่าหนองตะเคียนหมู่ที่8บ้านตะเคียนตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหนองน้ำหลักของหมู่บ้านในปัจจุบันมีขนาดกว้าง136เมตรยาว233เมตรลึก3เมตรปัจจุบันนี้มีสภาพตื้นเขินไม่สามารถกักเก็บน้ำได้และประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ ส่วนใหญ่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนหากได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการขุดลอกจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนจึงขอนำเรียนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความอนุเคราะห์จัดสรรงบประมาณเพื่อการขุดลอกและพัฒนาหนองตะเคียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ต่อไปครับคุณวรสิทธิ์กันตินันท์ อุบลราชธานีเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายวรสิทธิ์กันตินัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต1พรรคเพื่อไทย วันนี้ผมมีความจำเป็นครับ ที่ต้องมาพูดในวันนี้ ซึ่งทุกๆปีพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีจะมีความวิตกกังวล ในเรื่องอุทกภัยน้ำท่วม เมื่อสมัยท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับ ได้มีการบริการจัด บริหารน้ำ โดยสั่งการให้ท่านเกรียงกันตินัน ในตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ได้ประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามลุ่มน้ำแม่น้ำมูลและแม่น้ำชี ทุกจังหวัด เพื่อการบริหารน้ำตั้งแต่เดือนมีนาคม ทุกๆปี น้ำไม่ท่วมมา2 ปีแล้วครับท่านประธานครับแต่ปีนี้เป็นปีที่3ซึ่งวันนี้เรา โดนวิกฤตปัญหา พายุบัวลอย ตอนนี้ใจกลางของพายุบัวลอยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยครับ เข้าเวียดนามตอนเหนือแล้วก็ออกไปที่ประเทศจีนแต่โดนหางมันครับยังทำความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนมากมายขนาดนี้ วันนี้ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลนครอุบลท่านพิทยาชัยสงคราม ท่านปีชาพรพรหมนายกตำบลจระแม ซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนหลายร้อยครอบครัวครับได้ย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง และได้ย้ายออกจากบ้านมาอยู่บนถนน มาอยู่ตามวัดวาอารามนะครับตามโรงเรียน วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานถึง กรม กรมชลประทานปภ.และก็จังหวัดครับ ช่วยเร่งหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ เรื่องที่สองครับ เรียนท่านประธานถึงกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทครับ ขณะนี้เป็นหน้าฝนครับถนนแต่ละสายของจังหวัดอุบลราชธานีครับถนนหลักๆว่าจะเป็นทางหลวง231ทางหลวง2050ทางหลวง212ทช4005และก็ทางหลวง23ครับ มีโคมไฟครับแต่ไฟฟ้าไม่ติดเลยครับทำให้พี่น้องประชาชนสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากทุกวันครับเรียนท่านประธานถึงทางหลวงและทางหลวงชนบทครับ ช่วยหามาตรการ มีกลุ่มตรวจเพื่อจะดูแลให้พี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป คุณอิทธิพล ชนทราสิริขอนแก่นเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมอิทธิพลชนทลาสิริครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคประชาชนครับ วันนี้ผมมีปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่หารือผ่านท่านประธานดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่งครับขอวิดีโอด้วยนะครับปัญหา ห้วยหนองหวายครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่4ตำบลครับได้แก่ตำบลท่ากระเสริมตำบลทรายมูลตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองครับ และตำบลหนองตูมครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับกำลังประสบปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ทำการเกษตรและที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนครับและต่อเนื่องเป็นแบบนี้มาทุกปีครับเมื่อลำน้ำพองมีระดับสูงขึ้นครับไหลย้อนเข้าท่วมห้วยหนองหวายครับแล้วก็เกิดล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรที่อยู่อาศัยของประชาชนครับซึ่งสาเหตุสำคัญครับมาจากการที่ลำห้วยหนองหวายครับมีสภาพตื้นเขินจึงฝากท่านประธานครับผ่านไปยังกรมชลประทานครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พี่น้องประชาชนครับอยากให้มีการขุดลอกลำห้วยหนองหวายครับรวมถึงการทำทำนบถนนรอบห้วยเพื่อกั้นไม่ให้น้ำล้นออกมาครับและทำประตูระบายน้ำครับเพื่อเชื่อมกับลำน้ำพองในบริเวณพื้นที่บ้านโคกท่าตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเชื่อว่าจะสามารถช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับเรื่องต่อมาครับ ปัญหาน้ำประปาหมู่บ้านครับเอาสไลด์ลงเอาวิดีโอลงได้ครับปัญหาน้ำประปาหมู่บ้านครับ ทั้งสองหมู่บ้านคือบ้านหนองเต่าหมู่ที่5ครับแล้วก็บ้านท่าพระทรายหมู่ที่11ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับทั้งสองหมู่บ้านครับไม่มีสถานีผลิตน้ำประปาของหมู่บ้านเองครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็งบประมาณไม่เพียงพอครับ เกินศักยภาพของอบต.ครับซึ่งบ้านท่าประทรายครับใช้น้ำประปาจากลำน้ำพองครับสูบขึ้นมาเก็บในถังแล้วก็จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนใช้เลยครับซึ่งคุณภาพน้ำใช้ไม่ได้เลยครับรวมถึงบ้านหนองเต่าก็เช่นกันครับยังต้องใช้น้ำจากหมู่บ้านอื่นครับจึงเรียนผ่านท่านประธานครับไปยังกระทรวงมหาดไทยครับช่วยจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างสถานีผลิตน้ำประปาให้ทั้งสองหมู่บ้านครับเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ใช้น้ำประปาที่สะอาดและมีคุณภาพครับขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปครับสามท่านต่อไปครับ คุณ ปารมี ไวยจงเจริญ คุณประมวล ผงถาวราเดช คุณธัญญารีสันตพันธ์ เชิญท่าน ปารมีไวยจงเจริญครับ
กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันปารมี ไวยจงเจริญผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน วันนี้ดิฉันมีเรื่องมาหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องแต่เป็นเรื่องวิกฤตใหญ่มากนะคะและดิฉันก็หารือหรืออภิปรายในสภานี้หลายครั้ง คือปัญหากยศอีกแล้วค่ะท่านประธานซึ่งตอนนี้นะคะยังมีนักเรียนนักศึกษาอีกแสนกว่ารายยังรออนุมัติเงินกู้จากกยศ ทั้งที่ตอนนี้จริงๆหลายสถานศึกษาปิดเทอมหนึ่งนะคะไปแล้วแต่นักเรียนอีกแสนกว่ารายยังไม่มีค่าเทอมไปจ่ายกับสถานศึกษาเรื่องนี้เป็นเรื่องวิกฤตใหญ่มาก จริงๆดิฉันหารือและอภิปรายในสภาหลายครั้งใช้คำว่าวิกฤตกับกยศเปลืองมากค่ะท่านประธานแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขดิฉันจึงขออนุญาตหารือท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ท่านเพิ่งแถลงนโยบายรัฐบาลไปเสร็จไปเมื่อ2วันที่ผ่านมานะคะอยากให้ท่านลงมาบัญชาการเรื่องนี้เองค่ะต้องระดับท่านนายกแล้วค่ะถึงจะแก้ปัญหานี้ได้เพราะว่าปัญหานี้มันวิกฤตและซ้ำซากนะคะดิฉันก็พูดในสภาหลายครั้งขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีบัญชาการไปยังกระทรวงการคลังลงไปแก้ไขโดยตรงตอนนี้นักเรียนนักศึกษาแสนกว่ารายรออนุมัติเงินกู้จึงต้องให้ท่านนายกจัดหางบฉุกเฉินนะคะมาช่วยเหลืออนุมัติเงินกู้ให้นักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะนะคะหลุดออกจากระบบไปแสนกว่ารายนี้ก่อนโดยด่วนเลยนะคะและประเด็นต่อมาฝากท่านนายกบัญชาการไปยังรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีกระทรวงอวขอให้สถานศึกษาต่างๆทั้งระดับมัธยมวิทยาลัยอาชีวะปวช หรือมหาวิทยาลัย ยืดนะคะเวลาในการชำระเงินออกไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มีบางสถานศึกษาก็ยืดนะคะระยะเวลาจ่ายค่าเทอมให้กับนักเรียนนักศึกษาแต่บางสถานศึกษายังทวงยิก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 กับนะคะนักเรียนนักศึกษาเลยค่ะมันเป็นการบั่นทอนจิตใจและสร้างความเครียดให้นักเรียนนักศึกษาจึงขอฝากให้ท่านนายกรัฐมนตรีกำกับเรื่องนี้โดยด่วนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านประมวล พงษ์ถาวราเดชประจวบคีรีขันธ์เชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมประมวลพงษ์ถาวรเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประจวบคีรีขันธ์เขต 3 พรรคประชาธิปัตย์ กราบเรียนท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สืบเนื่องจากพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในพื้นที่ นิคมสหกรณ์ ทั่วประเทศ 13 นิคม 14 ป่า ได้รับความเดือดร้อน มาเป็นเวลายาวนานพอสมควร สืบเนื่องจาก พี่น้องที่อยู่ในเขตนิคมสหกรณ์ซึ่งเป็นเขตของกรมป่าไม้
สืบเนื่องจาก
ซึ่งในรัฐบาล 2562 มีคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ จะเอาที่ในนิคมสหกรณ์ 13 นิคม 14 ป่านี้ เข้าจัดในโครงการคทช.ซึ่งพี่น้องประชาชนก็เฝ้ารออยู่ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเดือนมิถุนาคม 2568 คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ได้ประชุมลงมติ ให้เอา 13 นิคมสหกรณ์ 14 ป่านี้